สวัสดีครับผมก้องช่อง 9Dee ในคลิปนี้ ผมก็จะมาพูดให้แง่คิดให้ทัศนะมุมมองในการเทรดหุ้นแล้วก็ ฝึกฝนการจับ จุดสังเกต ของ คนที่เป็น day trade ที่เทรดร่วมกันอยู่ในแต่ละวันเนี่ยแล้วก็ เทรดหาเงินแข่งกันอยู่ในแต่ละวันเนี่ย ให้เป็นที่ประจักษ์แจ้งแล้วก็เข้าใจเพื่อที่จะได้เห็นทิศทางเห็นแนวทางในการเทรด ผมบอกเลยว่าการเทรดหุ้นเนี่ย เราอย่าไปสนใจที่ SET Index มาก SET Index มันจะขึ้นจะลงก็มันเป็นแค่แนวทางกว้างๆแค่นั้นเอง แต่รายละเอียดของมันก็คือ หาหุ้นตัวใดก็ตามที่สามารถทำกำไรจากมันได้ ทั้งขาขึ้นขาลง เราสามารถทำกำไรได้โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจวิ่งไล่ตามใครอย่างที่ผมบอกว่า ถ้าเราซื้อหุ้นแบบวิ่งไล่ตามคนอื่นเนี่ยอย่างเช่นบางคนก็บอกว่าถ้าจะซื้อหุ้นก็ต้อง volume มาใช่ไหม volume เยอะ volume ดีผมถามว่าถ้า volume มานั่นแสดงอะไร แสดงว่าเขาเข้ามาเยอะแล้วเขาลากไปไกลแล้วมันขึ้นเป็นหลังยอดดอยแล้วถูกไหม แล้วเราเข้าไปในหุ้นตัวอย่างนั้นเราจะทันเขาไหม เราก็ไม่ทันเขาใช่ไหมพอเราไปซื้อตามเขาเราก็คือไปยกราคาให้เขาจากนั้นเราก็ไปติดดอยแทนเขาเขาก็ขายออกใช่ไหมคนที่เป็น upline เขาเข้าก่อนเราใช่ไหมแล้วเขามาบอกเราว่าซื้อตัวนี้สิ ใช่ไหมผมถึงบอกว่าใครที่มาบอกเราว่าซื้อตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้น่าซื้อตัวนี้น่าเล่นตัวนั้นตัวนี้อย่างนี้ให้เราสังเกตไว้เลยไอ้คนนี้คือ upline ใช่ไหมคือถ้าคนมันมี จรรยาบรรณ มันจะไม่บอกหุ้นว่าตัวนี้น่าซื้อนะตัวนี้ซื้อสิตัวนี้มี story นะตัวนี้มีผลประกอบการดีนะได้ข่าววงในนะอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าใครพูดอย่างนี้เชื่อได้เลยมันเป็น upline นะหรือไม่มันก็เอาตัวนี้มาอ้างอิงว่าตัวนี้ทรงดีนะกราฟดีนะอย่างนั้นอย่างนี้นะ คือมา ชี้ชวนยั่วยุเรา แล้วเราก็ประเภทที่ ใครพูดกูเชื่อหมด ก็มีเยอะแยะคนอย่างนี้ก็คือ upline เหมือนกัน พอเราตามมันเข้าไป ไม่ต้องเป็นพันเป็นหมื่นหรอกไปยกมันสัก100 คนนี่ ราคาก็พุ่งไปไกลแล้วมันก็ขายได้แล้วใช่ไหมมันก็ขายได้แล้ว เพราะนั้นเนี่ยการที่เราจะเทรดหุ้นเนี่ยถึงบอกว่า อย่าไปไล่ตามใครหาหุ้นตัวที่เราจับจังหวะมันได้ชัดเจนชัดเจนเหมือนผมกินอยู่วันหนึ่งไม่กี่ตัวหรอกผมซื้อหุ้นจริงๆไม่กี่ตัวเอง ผมซื้อซ้ำไปซ้ำมาซ้ำมาซ้ำไปอย่างนั้นวันไหนที่มันไปไกลแล้ว ผมก็รอมันกลับมา พอมันไม่กลับมาผมก็ ไปทำอย่างอื่น เมื่อไหร่ที่มันกลับมาในจังหวะที่เราเทรดแล้วได้กำไรเราก็ ซื้อมัน ขายกินอยู่งั้นน่ะ ทำซ้ำไปซ้ำมาไม่ต้องไปโพธนาบอกใครใช่ไหมแล้ววิ่งไกลไหมหุ้นตัวนั้นไม่วิ่งอยู่ 2-3 ช่อง แต่ผมขายได้เงินทุกวัน ได้เงินทุกวัน อย่างเงี้ย คือเป้าหมายของการเทรดหุ้นคือการเทรดหุ้นไม่ต้องไปวิ่งกับใคร ก็คือหากินของเราเอง ดีซะอีกที่เราไม่ต้องไปวิ่งไล่ตามใครเพราะว่ามันจะทำให้ทรงหุ้นตัวนั้นมันไม่เสีย แล้วมันก็จะมีจังหวะชัดเจนของมันอยู่ตลอดเวลาทำให้เราเทรดง่ายหากินง่าย อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้า เรายังไม่มั่นใจ ว่าจะซื้อ แบบไหนดีให้ลอง ฝึกซื้อทิปดูซื้อทิปก็คือซื้อแบบ ปากเปล่าอ่ะอย่างเช่นเอาจิกเอาเลยนะผมไม่ได้สนใจว่าตัวใดตัวหนึ่งนะเอาจิกออกมาเลยจิกมาเลยปึ๊กเนี่ยเห็นไหมจิกมาเลยตัวนี้เลยแล้วก็ไปดูที่ว่าเราจะซื้อตัวไหน ซื้อตรงไหนดีใช่ไหมแล้วก็ซื้อไว้ในใจเลยซื้อไว้ในใจใช่ไหมแต่เราต้องซื้ออ้างอิงเป็นความเป็นจริงเลยนะไม่ใช่ซื้อหลอกตัวเองถึงจะซื้อทิปนะ เราก็บอกว่าถ้าเราจะยิงขวาเราก็ยิงขวาแล้วเราก็ดูซิว่าขวาเนี่ย จะหมดไหมช่องนี้ถ้าเราซื้อปุ๊บช่องนี้ยิงขวาปุ๊บเอาได้มาแล้ว10,000 หุ้นสมมตินะ แล้วเราก็ดูที่ว่ามันจะขึ้นมาที่90ไหม ใช่ไหมถ้ามา90แล้ว90หมดเราก็ขายได้1ช่องใช่ไหมแต่ถ้าเราซื้อ มันน่าจะลงมา ซื้อ60เราก็มาร์กไว้60 หมื่นหุ้น ถ้า60มันหมดหรือไอ้300,000ที่มันหมดใช่ไหม300,000เนี่ยมันหมดแสดงว่าเราได้หุ้นแล้วเราก็จะมาขาย70 80อย่างเงี้ยถ้ามันขยับขึ้นมาก็แสดงว่าเราได้ เราซื้อถูก ใช่ไหมอันนี้คือซื้อทิป ซื้อแบบ ในใจ กำหนดราคาของเราไว้ว่าซื้อช่องนี้แล้วหุ้นช่องนี้หมดไหมเราก็ได้หุ้นยังได้หุ้นแล้วเราจะขายช่องนี้นะเราขายยัง ใช่ไหมคือทบทวนอย่างนี้แต่เราก็ต้องเข้าใจนะ เราซื้ออย่างนี้ถ้าเรากำไรก็คือกำไรทิปเหมือนกันนะ แต่เราทำอะไรเราทำเพื่อที่จะฝึกฝนตัวเอง สร้างประสบการณ์สร้างทักษะความชำนาญด้วยกันให้มันเกิดทักษะหรือ skill ให้ ตัวเอง มี ทักษะในการเทรด ทักษะในการดูหุ้นว่าควรจะซื้อช่องไหนราคาไหนประมาณไหนแล้วก็อ่าน bid offer แต่ละทางให้ดีอย่างที่ผมเคยอธิบายไว้แล้วว่า ก็พยายามหากินของเราอยู่อย่างนี้ไม่ต้องไปวิ่งไล่ตามใคร ไม่ต้องวิ่งไล่ตามใคร ดูว่าหุ้นตัวนั้นแย่ไหมเคลื่อนไหวอยู่ชัดเจนไหมใช่ไหม โอกาส ที่เราจะเสียก็ยาก ถึงบอกว่า คนเราแต่ละคนเนี่ย ตามหลักการบริหารงานบุคคลเนี่ยใช่ไหมของเดวิดแมคคอลเล ทฤษฎีไอซ์เบิร์กจำได้ไหมถ้าใครเคยเรียน รัฐศาสตร์ใช่ไหม ก็จะจำได้ว่า ทฤษฎีภูเขาน้ำแข็ง เขาก็จะ กำหนดหลักการบริหารงานบุคคลไว้ใช่ไหมมันจะมีชั้นเชิงมีอะไรของมันอยู่ใช่ไหมคนเนี่ยเขาบอกว่า ต่อให้เป็นพี่น้องกัน ต่อให้เป็นสายเลือดเดียวกัน หรือต่อให้เป็นเพื่อนกันเรียนโรงเรียนเดียวกันมหาลัยเดียวกันตำราเดียวกันอาจารย์คนเดียวกันสอบทุกอย่างจบไปเหมือนกัน แต่พอปล่อยให้ทำงานอย่างเดียวกัน ทุกคน จะไม่มีทางผลิตผลงานได้ออกมาเท่ากัน เพราะอะไร เพราะมันมีอยู่3อย่างที่คนเราไม่เหมือนกันคือ1 knowledge 1 skill เอา skill ก่อนก็ได้1 skill skill หรือทักษะ ทักษะคนมีไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันเพราะว่าทักษะมันเกิดจากการฝึกฝนใช่ไหมเป็นเพื่อนกันแต่อีกคนฝึกฝนเรื่องนี้นอกห้องเรียน ทำอย่างนี้ประจำ แล้วมันเกิดความเชี่ยวชาญ2 knowledge knowledge หมายถึงความรู้ความรู้กับการศึกษาเนี่ยมันอาจจะ คาบเกี่ยวคล้ายเคียงกันคือบางคนมีการศึกษาคือศึกษาในตำราสอบผ่านใช่ไหมมีระดับการศึกษาแต่ความรู้ไม่ได้สืบค้นต่อยอดขึ้นไปอีกก็คือเหมือนที่ขงเบ้งบอกว่าคนที่อ่านออกเขียนได้รู้ทฤษฎีพวกนี้เป็นแค่บัณฑิต บัณฑิตคืออ่านออกเขียนได้รู้ทฤษฎีรู้ทุกอย่างเลยทฤษฎีเดี๋ยวพูดมารู้ได้หมดเลย อันนี้คือบัณฑิตแต่คนที่อ่านออกเขียนได้รู้ทฤษฎีแล้วนำทฤษฎีไปปรับประยุกต์ใช้สร้างทฤษฎีใหม่ขึ้นมาคนพวกนี้คือนักปราชญ์ขงเบ้งบอกไว้อย่างนี้เพราะนั้น ข้อต่างของมันเมื่อปรับมาใช้กับทฤษฎีนี้ก็คือ คนที่ มี knowledge แล้ว คือ คุณมีความรู้ที่สูงกว่าการศึกษาขึ้นไปอีกใช่ไหมมันถึงจะไปฝึกฝนเกิดการเชี่ยวชาญขึ้นมาใช่ไหมจากนั้นตัวต่อมาก็คือ competency หรือสมรรถนะหรือศักยภาพ คนเรามีไม่เท่ากันสมรรถนะศักยภาพนี่คือ ลูกอึดลูกทนลูกขยันลูกมุ่งมั่นทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะใช่ไหมมันทำให้เกิดสมรรถนะได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่คนเราเนี่ยมีไม่เหมือนกัน ก็คือ1 skill 2 knowledge 3 competency 3ตัวเนี่ยมันทำให้คนแต่ละคน ต่างกันแล้วเวลา ผลิตงานออกมาในงานเดียวกันจะได้ผลลัพธ์ไม่เท่ากันได้ผลงานไม่เท่ากัน แล้วมันทำให้คนแต่ละคนนั้นเดินไปสู่เป้าหมายที่ไม่เท่ากัน ใช่ไหม นี่คือเหตุผลว่าทำไมใช่ไหมมันก็ถูกปรับเข้ามาใช้ในการหลักการบริหารงาน บุคคลสมัยใหม่ หรือที่เขาเรียกว่าบริหารทรัพยากรบุคคล เขาไม่เรียกว่าบริหารงานบุคคลใช่ไหมเขาเรียกว่าทรัพยากรบุคคล เพราะว่ามันมี 3 อย่างนี่อยู่ในตัวใช่ไหมมันก็นำเข้าไปสู่ที่เขาเรียกว่าการจัดคนให้ตรงกับความสามารถตรงกับตำแหน่งงาน ก็คือ put the right man on the right job อันนั้นมันก็จะว่าไปตรงนั้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่แหละคือสิ่งที่เราเทรดหุ้นก็ต่างกันเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่ฝึกไง หนึ่ง เราไม่ฝึก ถ้าเราไม่ฝึกเราก็ไม่เกิดอะไร skill เราไม่แสวงหา เราก็ไม่เกิดอะไร knowledge ใช่ไหมเมื่อเราไม่มี knowledge ไม่มี skill มันก็ไม่สามารถนำไปสู่ สมรรถนะหรือ competency ได้ใช่ไหม ถึงบอกว่าเหมือนหมอใช่ไหม หมอบางคน พอคนไข้เล่าอาการรู้เลย ว่านี่คือโรคนี้ต้องไปตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมหมอบางคนต้องใช้เครื่องมือตรวจก่อนใช่ไหมหมอบางคนต้องเปิดตำราคู่ด้วย นั่นเพราะอะไร ความเชี่ยวชาญ ยังไม่เกิด ทักษะยังไม่เกิดใช่ไหมคือถ้าเป็นนักบินเขาเรียกว่า ชั่วโมงบินยังไม่สูงใช่ไหมคนเทรดหุ้นก็อย่างนี้ คนเทรดหุ้นก็อย่างนี้ หลายคนเดินเข้ามาใหม่ๆ แต่อยากบินสูงเกินปีกของตัวเอง อยากบินไกลเกินปีกเกินหางตัวเอง มันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมไปจับเอาคนที่เป็นไอดอลในวงการหุ้นมาเป็นตัวอย่าง แต่ถามตัวเองไหมว่า ความรู้เราเท่าเขาไหม เงินเราเท่าเขาไหม ใช่ไหมศักยภาพเราทุกอย่างไม่เท่าเขา เมื่อเงื่อนไขต่างๆ เราไม่เท่าเขา มันก็ทำให้เราเทรดหุ้นตัวเดียวกับเขาในเวลาเดียวกับเขา แต่ผลลัพธ์ออกมาไม่เหมือนเขา เพราะเรามีเงื่อนไขไม่เหมือนเขา เหมือนที่ผมบอกว่า skill knowledge competency ไม่เหมือนเขา ไม่เท่าเขา ที่สำคัญคือ มี budget เข้าไปอีก งบประมาณ ทุน ทุนที่ใช้ในการเทรด ไม่เหมือนเขา ไม่มีเท่าเขา มันก็ไปเล่นหุ้นเหมือนเขาไม่ได้ใช่ไหมคนที่มีเงินอยู่3ล้านบาท ซื้อหุ้นราคา1ล้านบาทล้านหุ้น ซื้อป๊กเข้าไปใช่ไหม ทีนี้ ดันไม่ขึ้น เขาเหลือเงินเท่าไหร่เขาเหลือเงินอยู่2ล้านที่จะแก้ไขพอร์ตใช่ไหมราคามาลงมาที่80ตังค์เขาซื้อใหม่อีก1ล้านหุ้นได้ทำให้ราคาเขาย่อลงมาได้ใช่ไหมแต่เรามีอยู่ 100,000 บาท ซื้อตัวเดียวกับเขา1บาทโป๊กเข้าไปได้แสนหุ้น พอลงมา80ตังค์90ตังค์เราตายแล้ว เราไม่มีเงินไปแก้ไขแล้วเห็นไหมอันนี้คือตัวอย่างว่า เรามีเงื่อนไขไม่เหมือนเขา ต่อให้ซื้อหุ้นตัวเดียวกับเขา เราก็ไม่ได้ผลลัพธ์เหมือนเขา นี่คือหัวใจสำคัญของการเทรดหุ้น ผมพยายามบอกว่า ให้เราฝึกที่ตัวเอง สร้างที่ตัวเองคือสร้างวิธีการของตัวเองขึ้นมา การล่าเราจะล่าแบบไหนก็ได้ที่เราถนัดอ่ะบางคนถนัดใช้แหก็ใช้แหไป บางคนถนัดใช้เบ็ดก็เบ็ดไป บางคนถนัดใช้สวิงหรือตะข่ายก็แล้วแต่คุณ คุณสร้างแต่ที่แน่ๆคือเมื่อไหร่ที่คุณจับเบ็ดแหสวิง หรืออะไรก็ตามแต่ออกไปล่าคุณได้ปลากลับมา มาเลี้ยงครอบครัวคุณได้ คุณพอแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องว่าไปมองว่าไอ้ใช้แหเนี่ยได้กี่ตัววะ ไม่จำเป็นต้องว่าไอ้ใช้เบ็ดได้กี่ตัววะคุณมองแค่ว่าคุณได้ปลากลับมาให้ครอบครัวคุณไหม จบ ใช่ไหมคุณไม่ต้องไปเทียบเคียงกับใคร เมื่อคุณยังใช้เครื่องมือที่คุณถนัดเนี่ยออกไปล่าอีกคุณก็ได้ปลากลับมาอีกนั่นแสดงว่าคุณอะไรคุณมีความรู้คุณมีทักษะ แล้วคุณก็มี competency ในตัวด้วย ผมนึกบอกว่า หลักคิดเนี่ยที่มันเป็นพลังบวกให้เกิดกับตัวเองเนี่ยคือคุณต้องเริ่มจาก ฝึกตัวเองยกตัวเองแล้วอย่าเอาตัวเองไปเทียบใคร ถ้าเราไปเทียบใคร เราจะรู้สึกว่าเราด้อยกว่าเขาทันที การเทียบเขาเนี่ยคือเทียบแนวทางเขาเฉยๆว่าแนวทางเขาเขาเล่นยังไงเขาเทรดยังไงไอ้คนเนี้ยมันถึงประสบความสำเร็จจับเอาแนวทางเขาแต่อย่าไป ทำเหมือนเขา เอาแนวทางเอาวิธีสู้เหมือนเขาใช่ไหมอย่างสมมติว่า อาจารย์ดร.นิเวศใช่ไหมทุกคนที่เข้ามาเทรดหุ้นก็จะรู้จักดีอาจารย์ดร.นิเวศเนี่ยก็จะซื้อหุ้นในลักษณะที่ เป็นหุ้นที่ ไม่หาลูกค้าใหม่ๆคำว่าไม่หาลูกค้าใหม่ๆสมมติว่า เราอะไร เราเปิดร้านขายเสื้อผ้าใช่ไหม ลูกค้าเนี่ย มันจะต้องเป็นคนหน้าใหม่ใช่ไหมที่มาซื้อขายได้ก็มีคนหน้าใหม่มาซื้อไปเรื่อยอย่างเงี้ยคือมันไม่มี ออเดอร์ที่ชัดเจนหรือหมู่บ้านจัดสรรอย่างเงี้ยเราถ้าเราสร้างขึ้นมาอย่างเงี้ยใช่ไหม คนเข้ามาซื้อเสร็จปุ๊บ ไอ้คนนี้มันกลับมาซื้ออีกไหมมันก็ไม่กลับมาซื้อหรอกมันซื้อบ้านมาเรียบร้อยแล้วราคา10 ล้าน20 ล้านมันก็ไม่มีเงินมาซื้ออีกแล้วใช่ไหมมันก็เก็บเอาไว้กินของมันบ้างมันก็ไม่มาซื้อใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ทำหมู่บ้านจัดสรรก็จะต้องสร้างโครงการใหม่ๆเพื่อที่จะหาลูกค้าใหม่ๆการที่จะหาลูกค้าใหม่ๆวิธีการของเขาก็คือ ย้ายที่ จะสร้างโครงการใหม่ๆไปเซอร์เวย์ไปสำรวจดูซิว่าแหล่งเนี้ยมีคนที่จะมีกำลังซื้อขนาดไหนเขาจะสร้างโครงการบ้านขายขึ้นมาเนี่ยระดับไหนกี่ล้านกี่บาทเพื่อตอบโจทย์กับคนที่อยู่แถวๆนั้น ใช่ไหมเพราะฉะนั้นลูกค้าของเขาในแต่ละโครงการจึงเป็นลูกค้ากลุ่มใหม่อยู่เรื่อยๆ ใช่ไหม นี่คือหลักการของอาจารย์นิเวศซื้อก็คือจะซื้อหุ้นในลักษณะที่ บริษัทนั้นเนี่ยมีลูกค้ามีแต่สะสมขึ้นมา สะสมขึ้นมาไม่เป็นลูกค้าใหม่ใช่ไหมคือลูกค้าเก่า ก็อยู่ลูกค้าเข้ามาใหม่ก็เพิ่ม คือนับจำนวนต่อขึ้นไปเลยไม่ต้องไปขายหมดจบไปหาใหม่ขายหมดจบไปหาใหม่ใช่ไหม แต่อาจารย์ก็มีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นหุ้นอสังหาใช่ไหมทุกคนก็จะเห็นทุกวันนี้แกก็ยังไม่ขาย แต่ แกก็บอกว่าทางอสังหาตัวนี้มันเป็นอสังหาที่จริงแต่รายได้หลักมันมาจากอีกทางหนึ่งไม่ใช่อสังหาเพราะว่าเขาเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของอีกกิจการหนึ่งใช่ไหมในค้าปลีกใช่ไหม เราก็ไปดูเอาอันนี้คือตัวอย่างของการ คิดแล้วก็มองตามคนที่เขาประสบความสำเร็จ ดูทางเขาดูทรงเขาแต่ไม่ต้องไปซื้อหุ้นตามเขาเพราะว่าเงื่อนไขอย่างที่ผมบอกมันไม่เหมือนกับเขาเพราะฉะนั้น ผมก็จะพูดในลักษณะว่าให้ข้อคิดให้มุมมองว่า สร้างวิธีการจับสังเกตฝึกฝนตัวเองใช่ไหมทุกอย่างต้องผ่านการฝึกฝนหุ้นเนี่ยถ้าเรามองแค่เป็นเนี่ยเป็นตัวหนังสือเป็นตัวเลขเนี่ยวิ่งยุบยับยุบยับยุบยับยุบเราก็จะเห็นเท่านี้จริงๆอย่างที่ผมบอกแต่ถ้าเราเอามาศึกษาดูสิ เราบอกเนี่ย ticker เนี่ยมันขึ้นเพราะอะไรเพราะมัน matching ไง เราอยากรู้ว่า matching เพราะอะไรแล้วก็จิกเข้าไปดินี่จิกเข้าไปหุ้นตัวหนึ่งไม่ต้องสนใจตัวไหนใช่ไหมจิกเข้ามาปุ๊บแล้วก็มาดูสิเนี่ยมันเป็นอะไรใช่ไหม มันน่าซื้อไหมทำไมมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วมันขึ้นไปไกลไหม ใช่ไหมหรือว่ามันเป็นแค่โฆษณาที่ยิงออกจอโทรทัศน์เฉยๆใช่ไหมคือต้องการให้ แมงเม่าวิ่งตามให้คนเห็น คือถ้ามันไม่ขึ้นหน้าจอคนก็ไม่เห็นใช่ไหมหุ้นตัวนั้นคือว่า ไม่ออกหน้าจอคนก็ไม่รู้จัก ก็ไม่ได้โฆษณาตัวเองใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีทุนในการโฆษณาตัวเอง เหมือนกันใช่ไหมบริษัทจดทะเบียนต่างๆเขาก็มีทุนในการโฆษณาตัวเอง ทำโฆษณาตัวเองอีกแบบหนึ่งก็คือทำในตลาดหุ้นนี่ เพื่อที่จะดึงเงินสดจากแมงเม่าทั้งหลายเนี่ยเข้าไปใช่ไหมเขาก็พยายามที่จะเอาหุ้นขึ้นกระดานใช่ไหม ช่องสองช่องช่องสองช่องเพื่อให้คนไม่ลืมเพราะว่าคนที่เข้ามาเทรดหุ้นเนี่ยจำนวนมากเลยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหุ้นมีกี่ตัวอยู่ในกระดานเนี่ยไม่รู้เลย พอมีคนมาพูด ถึงไปมองถึงไปค้นหาใช่ไหม มันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมบอกว่า หลายคนเนี่ยรู้จักหุ้นไม่เกิน20ตัวหรอก ฮะเต็มที่ก็100ตัว เท่านั้นเอง แล้วก็จะซื้อซ้ำซื้อวนซื้อเวียนอยู่นั่นเป็นอย่างนั้นผมก็เหมือนกันแต่ผมรู้จักหุ้น ผมศึกษาหุ้นใช้เวลาถึง3ปีหลังจากที่ผมเจ๊งไป แล้วผมกลับมาเทรดใหม่แล้วก็ศึกษาไปเรื่อยศึกษาไปเรื่อยดูหุ้นไล่ทุกตัวตัวไหนเปลี่ยนชื่อตัวไหน เปลี่ยนผู้บริหารตัวไหนโน่นนี่นั่นเปลี่ยนชื่อแล้วกลับเข้ามาใหม่ตัวไหนถูกทำ tender แล้วเอาออกจากตลาดไปแล้วนำกลับเข้ามาใหม่มันมีชื่อใหม่มาอีก ผมจดเอาไว้ผมทำเพราะฉะนั้นใครที่เดินเข้ามาในตลาดหุ้นตัวหุ้นตัวไหนที่เข้ามาในตลาดหุ้นผมจะจับสังเกตได้เลย ผมจะรู้ทางมันแต่เวลาผมซื้อหุ้นจริงๆผมซื้อทุกตัวไหมไม่ใครซื้อทุกตัวก็บ้าแล้วใช่ไหมซื้อตัวที่เราเห็นโอกาสเท่านั้น ตัวที่เราจะทำกำไรได้เท่านั้นเราถึงซื้อ แล้วข้อดีของ การเป็นรายย่อยของเราเนี่ยผมพูดในหลายคลิปแล้วว่าข้อดีของรายย่อยคือเรามีความคล่องตัว เราไปมาง่ายเคลื่อนไหวง่าย ใช่ไหมไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้เราเขาไม่สนใจเราด้วยซ้ำใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ความคล่องตัวเนี่ยทำตัวเป็นเหาฉลาม อยู่กับฉลามอยู่ใต้ปากฉลามแต่ไม่ถูกฉลามกิน แต่เราได้เหยื่อจากฉลามอีก ใช่ไหมทับทมอย่างนั้นทำตัวอย่างนั้น ทำตัวเป็นเหาฉลามให้ได้ใครลองไปดูสารคดีสิเกี่ยวกับฉลามใช่ไหมมันจะมีเหาฉลามที่เขาเรียกว่าปลาพยาบาลนะใช่ไหม มันคือเหาฉลามที่คอยหากินกับฉลามโดยที่ไม่ถูกฉลามกินใช่ไหมแล้วก็ฉลามไม่รู้สึกว่ารำคาญด้วยใช่ไหมเราก็อย่าไปสร้างความรำคาญให้ฉลาม ไปแย่งหุ้นตัดหน้าเขาไป ยกเฮโลกันไปเขาก็เล่นงานเราเพราะว่าทุนเราสู้เขาไม่ได้ใช่ไหมเขาก็ฆ่าเราเราก็ตายเพราะนั้นเนี่ยเราต้อง ใช้ความได้เปรียบของความเป็นรายย่อยคือมีความอิสระ คล่องตัว ไปมาง่ายไร้ร่องรอย ใครจับทิศทางเราไม่ได้หนึ่งแหละสองใช้ ข้อเสียของขาใหญ่ ขาใหญ่คือมันมีข้อดีก็คือทุนมันหนาทุนมันเยอะ ทุนมันมหาศาล connection มันสูงใช่ไหม แต่ข้อเสียของขาใหญ่ผมก็พูดไว้หลายคลิปแล้วว่าข้อเสียของมันคือก็ไอ้ทุนมันใหญ่ทุนมันหนามันตัวใหญ่นั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นข้อเสีย ข้อเสียยังไงก็เหมือนรถ18ล้อน่ะมันมาเราก็ได้ยิน ใช่ไหมมันมาเราก็ได้ยินมันจะเลี้ยวมันจะตีโค้งทีมันใช้เวลาในการตีโค้งตีเลี้ยวนั่นหมายถึงว่าอะไร เราเห็นก่อนเราได้ยินก่อนเหมือนคอปเตอร์มันมาได้ยินเสียงมาแต่ไกลตึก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 มานู่นใช่ไหมเราก็วางแผนตั้งเป้าโจมตีมันได้ใช่ไหมมันเสียงมันมาดังไกลๆแล้วอะใช่ไหมไอเราตัวเล็กแล้วก็หารูหลบแล้วก็เล่นงานมันสิ นั่นแหละผมถึงบอกว่า ตัวเล็กมีข้อได้เปรียบตรงที่คล่องแคล่วว่องไว เข้าง่ายออกง่ายเพราะทุนเราน้อยไง สองตัวใหญ่มีข้อเสียเปรียบ ก็คือตัวมันใหญ่ทุนมันเยอะมันซื้อหุ้นตัวไหนเราก็เห็น ใช่ไหมมันขายหุ้นตัวไหนเราก็เห็นกว่ามันจะขายหมดเราออกไปแล้วใช่ไหม จังหวะที่มันกำลังเข้าซื้อไม้หนึ่งไม้สองเราเก็บเลยตามมาเลยปุ๊บใช่ไหมพอมันเริ่มลากไล่ขึ้นไปทุนมันจะหมดแล้วเราขายแล้ว มันขายแล้วพอมันขายอีกทีปุ๊บ เราก็หนีแล้วใช่ไหม เราสบายแล้วไปรอกินตัวใหม่แล้ว อันนี้คือข้อได้เปรียบระหว่างรายเล็กกับรายใหญ่ผมบอกว่ารายใหญ่มันเสียเปรียบเราทุกทางถ้าเราคิดในแง่ที่เป็นบวกให้กับตัวเองเราจะเห็นว่ารายใหญ่มันเคลื่อนไหวตัวลำบากมันเข้าหุ้นตัวไหนเราก็รู้ มันออกหุ้นตัวไหนเราก็เห็น แต่ตัวเล็กอย่างเราสิมันไม่เห็นมันไม่รู้ แต่เราดิดันไป ตั้งแถวแห่ขบวน ตีกลอง รัวสิงโต เชิดนำหน้าตึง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 ตามมันไป มันก็เห็นเราสิใช่ไหม ก็เสร็จมันสิ นี่แหละเราถึงเป็นเหยื่อไงผมบอกว่าทำตัวเป็นเหาฉลาม อยู่ใต้ปากฉลาม แต่ไม่ถูกฉลามกินแถมได้เหยื่อจากฉลามด้วย จะดีที่สุด